สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรากลับมาอยู่กับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของเรานะครับ จากมุมมองนี้นะครับ ผู้ชมก็คงจะเห็นว่าพิพิธภัณฑ์ผมเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือว่า ผมได้ย้ายตู้ปลานะครับ2ตู้ไว้คู่กันนะครับผมแล้วก็สร้างห้องน้ำเพิ่มนะครับ ย้ายร้าน gift shop นะครับ
Sir Nigel Bickleworth on Two Point Radio.
มาอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เช่นเคยครับ ก็ไปฟาร์มมาสักนิดหน่อย
Hello and welcome to the latest episode of the finest show on radio.
นะครับ ก็ตอน นี้นะครับ quest ก็จะเหลือเป็น ทำอควาเรียมนะครับ ให้บัสถึง 60นะครับ
I hope you have your superlatives at the ready because today's audio bounty is bound to be
ก็จริงๆก็ทำได้แล้วนะ แมะปุ๊บได้ปั๊บ แน่นอนครับผมเพราะว่าปลาผมมีแล้ว
boundless. More life-changing radio after this.
เนี่ยปลาการ์ตูนอันนี้เป็นเกรดนะครับผมมีอันนี้ครับ epic ตัวหนึ่ง
There will not be a quiz after your visit, but we can't account for your family and friends.
งั้นผมก็ เอาตัวนี้ออก เก็บนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะอันนี้
Focus.
เดี๋ยวก่อนยังไม่ add skill เพิ่ม เดี๋ยวขอยัดปลาลงไปก่อนนะ ไหนเอ่ย นี่ครับ clownfish นะครับผม60แน่นอนแน่ อันนี้ได้1ดาวแล้วครับผม โอ้โหมี กระจกนะครับ กระจกใหม่ครับเป็นกระจกเหมือนเรือดำน้ำนะครับ แล้วก็ aquarium room นะครับผม
Later, we'll check in with Monty Barnett, who's free swimming from Flemington to Flottering after coming up short in his attempt last year. I did share some concerns with Monty that he could be eaten by sea life, but he reminded me that he was fine last year and that it's very unlikely to happen again.
ทำไมครับ จะให้ผมใช้เรือได้เหรอครับ
So, yeah. <laughs> Good luck, Monty.
เอาละครับ แล้วก็จากที่ไปสำรวจ เรียกว่าไง แผนที่ของโบนเบลนะครับผม เฮ้ยอะไรอะทำอะไรกับเรือได้เอ่ยตอนนี้ Fish food water fill เวล2ครับ อัปเกรดได้ ตอนนี้ครับเรือ เดี๋ยวก่อนนะ Marine Junction นะครับ quest นะครับเป็น Marine Junction แล้วก็ Lionhead Fish นะครับ แล้วก็ไป unlock นะครับ Thai Mountain แล้วก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ข้างล่างแน่นอนครับตอนที่อื่นผม ใช่ป่ะ ไม่ใช่ครับ Gulfweed Grove นะครับ ไม่เกี่ยวกันคนละที่ อันนี้เหรอ นี่ครับ Marina Junction นะครับผม ต้องซื้อ fresh food นะครับผม
Guests are reminded that you haven't seen me before.
ก็คือที่ให้ อาหารปลานั่นเอง แล้วกันนะ นี่ไง fresh food นะครับ อันนี้เป็น flex food นะครับเดี๋ยวก่อนนะ ตู้ปลาเราต้องการอะไรครับผมอ๋อเป็นแค่ flex food นะครับผม ใส่ fresh food ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ fresh food หรือเปล่า เป็น flex food เหมือนกันนะครับ <laughs> มันต้องซื้อก่อนนะ แล้วผมจะไป อันนี้นะครับก็คือ ที่สำรวจมานะครับ ไม่ใช่อันนี้ อันไหนวะ อันนี้นะครับ ผมต้องมี การ วางของที่มันเป็นต้นไม้นะครับ 5 อย่างนะครับ ต้องจัดแสดงต้นไม้5แบบนะครับผม แล้วก็อันนี้เหมือนกัน นี่ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ด้านประวัติศาสตร์นะครับผม แล้วคือ เหมือนกับว่าที่นี่จะรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวนะครับ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวก่อนนะ ทีละอย่าง Lion Head หาจากไหน ตอนนี้ แล้วก็ Thai Mountain
Announcement.
Unlock Thai Mountain Thai Mountain อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ Marina Junction อยู่นี่นะครับ อันนี้ Bone Bank ไม่ใช่นะครับ สงสัยต้องปลดล็อกอันนี้ก่อน แค่ซื้อก่อนใช่ไหมซื้ออย่างเดียวได้ไหม ยังไม่วางหรือว่าวางไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยขายแล้วกันเนาะ ตามสูตรเดิมนะครับ เรา ซื้อก่อนนะครับ วางแหมะไปก่อน ให้ quest มันผ่าน แต่มันไม่มีที่วาง มันวางไม่ได้เลยครับ วางไปก่อนครับ นี่ครับ big fish นะครับ อ๋อ ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ ก็คือถ้าเกิด สัตว์น้ำไซส์ใหญ่ไปนะครับ ก็จะทำให้ บ่อเล็กลงนะครับ แล้วก็ต้องวางสัตว์หลากหลายชนิด เปิดได้แล้ว นี่ไง แล้วเมื่อกี้ Underwater Cave นะครับ ไม่ใช่ อันนี้ล่ะ ไม่ใช่ เอ้ย ไม่มีเพชรขึ้นครับ ต้องมี Super Natural Expert นะครับ โอ้ย ผู้เชี่ยวชาญด้านเหนือธรรมชาติ นี่ Thai Mountain นะครับ ต้องขายของจาก gift shop ไปได้ 5,000 ก่อน โอเค ไม่ใช่ ปัญหานะ ครับ
Reminded not to make this about them.
อันนี้ขายออกไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ขายของจาก gift shop นะครับ งั้นตอนนี้เราก็รอนะครับ ให้ gift shop เราขายของออกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เราไป Marina Junction ก่อนแล้วกัน ไปได้นี่ ไหนวะ นี่ครับ ต้องไป เจ้าหน้าที่นะครับ กับรปภ.นะครับรปภ.ขอ1คนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี เดี๋ยวกันนะ มันลดคุณภาพกับเพิ่มคุณภาพก็คือเสมอตัวนะฮะ ไม่ได้อะไร ไปก่อนแล้วกันไปก่อน เดี๋ยวเราจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่มก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่น้อยครับตอนนี้ นี่เดินช้า โอ้โห ได้2ออฟนี่ดีเลย แต่เดินช้าไปนิดนะฮะ ขอดูคนใหม่ก่อน คนใหม่ที่มาสมัครงานครับ เป็นไงบ้างครับ อุ้ย2ออฟนะครับ เดี๋ยวเราไป training เอาเอง ไม่เป็นไรครับ ง่ายๆ แค่ training ไม่ใช่เรื่องยากครับ ตอนนี้นะเดี๋ยวก่อนนะห้อง training ผมไปวางไว้ไหนวะ อ๋อ ห้อง training อยู่นี่ ขอดูทีละคนนะครับ คนไหนดีนี่ครับเจ้าหน้าที่พวกนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะต้องขอติด Pilot Wing 1คนนะครับเผื่ออาจจะต้องมีใช้นะครับบทเรียนจาก ประวัติศาสตร์นะครับ พิพิธภัณฑ์ที่แรกนะครับ คนนี้นะครับขอเป็นแฮปปี้แล้วกัน เจ้าหน้าที่ครับ นี่แล้วกัน จับโจรก่อนเผื่อมีนะครับเผื่อมี
Lost and found report.
แล้วก็นี่ครับ
Children's shoes, heavily torn.
ของที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับในการที่เราจะมา เปิดพิพิธภัณฑ์นะครับนี่ครับ ไอ้เครื่องเหม็นนะครับ วางไว้ข้างหน้าเลยได้เงินดีมากเลยนะวางไว้ข้างหน้าเนี่ย AI อาจจ่ายตังค์กันแบบพึบพับ นะเดี๋ยวผมวาง ของประดับก่อน เพิ่ม rate มันก่อน ตอนนี้ rate มันต่ำนะ วางครับโอเคครับ เอ้าเราบอกไปไม่ใช่ครับ พาโลงไม่พอนะครับต้องหาพาโลงเพิ่ม ขอออฟ2คนให้ขอ2ออฟได้ไหม ออฟดีๆอ่ะ โหนี้ไม่ดีครับ แค่หายเร็วขึ้น เวลาบาดเจ็บกลับมาแค่นั้นเอง นี่ครับปลาพวกนี้ครับ เตรียมขายนะครับ เมื่อไม่มีตังค์จะใช้นะ ผมจะไปฟาร์มพวกที่แบบว่าเนี่ยครับของจัดแสดงพวกนี้นะครับก็ ยากนะครับ อ๋อนี่ครับสร้างเครื่อง
Expedition team
เล่นมาแล้วครับมันมี 2เครื่องนะเผื่อคนก็ออัดอยู่เครื่องเดียว
returning from 2.C.
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อุตส่าห์ทำให้2เครื่องวางคู่กันเลย ได้เป็นเกรดนะครับผม เอา Lion Head ลงนะครับผม เดี๋ยวต้อง Unlock Thai Mountain นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ต้องมีทัวร์ด้วยนะ ทัวร์ผมยังไม่ได้จัดเลย ไหนเอ่ย Thai Mountain อยู่ไหน นี่โอเคเราขายของจาก gift shop ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมวางทัวร์ก่อนแล้วกันทัวร์ต้อง3ดาวขึ้นไปนะครับ ทัวร์3ดาวขึ้นไปผมมีอยู่แค่นี้ มีแค่ตู้ปลากับกองตรงเนี้ย ลำบากได้ที่นี้ จัดทัวร์ยังไงดี วางตรงนี้ได้เหรอ กันถังขยะเลยนะไม่ได้ไม่ได้ นี่วางข้างตู้ donate
Let's take a peek at the broadsheets now with today's news.
แล้วก็นี่ครับ1 เฮ้ย 3หรือ4ดาวนะ
Wheatley Silverbottom, heir to the Silverbottom fortune,
ไม่รู้อะกดเท่านี้ไปก่อน confirm ครับ
has misplaced a priceless ceramic apple from their collection.
3 ครับ ได้ 3.5 สบายแล้ว
It seems the spirited chap went on a butler-aided baking spree and now believes the one-of-a-kind artifact is in one of many
ที่เหลือก็ unlock Thai Mountain นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอา ปลาสิงโตนะ ครับโยนใส่ตู้ไปเฉย ให้เดี๋ยวมันปลด ล็อก quest ก็เอาออกก่อน เพราะปลาสิงโตมันกินปลาเล็กนะครับ ไม่คุ้มไม่คุ้ม
Wait to see if we've lost one of the truly great works of art as he works his way from the blackberry
มีจัดทัวร์แล้วนะครับผม จัดทัวร์
towards the apple.
เจ้าหน้าที่จัดทัวร์ผมต้อง
Thrilling.
ใส่ชุดนี้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่นะนึกว่าเจ้าหน้าที่จัดทัวร์ผม ตอนนี้นะครับทำอะไรไม่ได้นะครับรอ gift shop อย่างเดียวเลย 5,000 ยัง นี่แหละครับปัญหาของ quest นะครับ <laughs> ต้องมานั่งรอ นะครับ
To read about the exhibits and stop asking me.
โดยที่เรา ทำอะไรมากไม่ได้นะ ครับ ไอ้พวกของแบบว่าของวัตถุโบราณมันหาตรงไหนได้อันนี้มันปลานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่ครับ แต่ว่าต้องtropical fish นะครับต้อง Active Bus 2ตัว งั้นไปหาก่อนแล้วกัน ขอสัก1คนนะครับ หยุดออกจากที่พักก่อนได้ไหมต้องเวล5นะครับถึงจะดีแล้วก็ต้องมีสำรวจนะครับกับ ขุดหาของ แต่มีสำรวจนี่ดีเลยนะ ลดทั้งลดทั้งเพิ่มนะครับ ลดเวลา5วันไม่ต้องเพิ่ม ไอ้นี่ด้วยเอาออกนะครับ งั้นเดี๋ยวผม add ให้เจ้าหน้าที่ผมไปนี่ดีกว่า ไป train นี่ครับคนนี้ครับเอานี่ survey skill นะครับ add เข้ามานะครับเดี๋ยวให้ไปจับปลา ทีนี้ต้องวางแผนดีๆแล้วครับการจัดวางเจ้าหน้าที่นะครับเอามาเยอะเกินไปก็ไม่ดีครับถ้าเกิดว่าหน้าที่ซ้ำๆนะครับ หมายถึงว่า option พิเศษมันซ้ำ ก็ต้องใส่ option พิเศษให้ต่างกัน
Guests are reminded that your needs are important to us,
ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าเขาไป เรียกว่าไงนะ
but they're not our top priority.
ทัวร์อยู่ จัดทัวร์อยู่เพราะฉะนั้น ใครไปได้นะอ๋อไป ไอ้นี่ครับติด survey แล้ว เจ้าหน้าที่เวล5เมื่อกี้นะของผมน่าจะเน้นจับปลานะฮะ เวลสูงก็จับปลาเช่นเดิมเหมือนกันนะครับ เจ้าหน้าที่ gift shop นะครับหายไปแล้ว ยิ่งต้องทำ quest อยู่ได้เท่าไหร่แล้วขอดูก่อน ทำ quest ไปเท่าไหร่เนี่ย 2,200 วันนี้จะครบไหมครับ แต่นะ assist ผม assist ผมมี5แล้วนี่ botany โผล่มาแล้ว เฮ้ยแต่ว่าหลุดไอ้นี่ด้วย Sea Sickness นะครับ จ้างมาก่อน ต้องใช้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นจ้างติดมาเลย นี่ครับ แพงอ่ะเงินเดือนแพงไม่เอาครับ Security ขอดูก่อนนะครับ ชั้นน้อย นี่ก็ option น้อย option D1 ไม่ D1 นะฮะ รอได้ครับตอนนี้คือไม่รีบครับ
Announcement. I do realise that I no longer work in a hospital or a campus.
ตอนนี้ก็เลยรอได้นะครับว่าจะ
I was only joking.
ยังไงกับเจ้าหน้าที่ผมดี เพราะงั้นแล้วตอนนี้นะครับก็ต้องขายของใน gift shop ก่อนนะครับให้มันได้ 5,000 ทำไมผมไม่ pin ขึ้นมาวะผมจะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดดู ว่ามันครบหรือยังนี่ครับ pin ไว้นะครับ นี่ถ้าเกิดครบเดี๋ยวมันจะแจ้งเองนะครับ Thai Mountain เนี่ยดูเจ้าหน้าที่เพิ่มนะครับ ว่าเอาใครมาดี ต้องเอา Fish Whispering มานะครับถ้าเกิดจะจับปลา ไม่ดีไม่ดี ดีไม่ถึงครับดีไม่สุด ดีแต่ดีไม่สุด งั้นเอาออกก่อนคนหนึ่ง เอาออกไป2คนครับไม่ได้ใช้แน่ๆเดินเร็วก็จริงครับอันนี้คนนี้ดีหรือเปล่าวะไม่ดีครับ นี่ก็ไม่ดีครับผมอยากได้2ออฟดีๆครับผม อาจจะเงินเดือนแพงหน่อยมั้งนะฮะ ออกไปก่อน
It may feel like you have to make a donation, but you don't. It just feels that way.
3,190 นะครับอีกสักนิดนึงเกินครึ่งทางแล้วรอหน่อย ไม่นานไม่นาน นี่คือนี่ครับถ้าเกิดผมว่าเนี่ย คิดเหมือนผมไหมว่าพิพิธภัณฑ์มันเล็กเกินไป พื้นที่มันมีแค่เนี้ยอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดได้ของพวกนี้ครับ ของพวกของโบราณนะครับก็จะเอามาเรียงใส่กำแพงจัดแสดงได้นะครับแต่ว่าของที่เป็นห้องพวกนี้ครับมันน่าจะไม่พอ พื้นที่ตรงนี้ครับ หญ้านี้ก็เป็นของเรานะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยก็เช่นกันเราสามารถขยายอาคารออกมาได้นะครับหรือไม่ก็นี่ครับซื้อพื้นที่ด้านข้าง นี่ครับแต่ว่าก็ต้องผ่าน quest นะครับ วาง tropical fish 4ตัว เรามาดูเจ้าหน้าที่กันต่อนะครับ option ตรงนี้ครับเราไม่สามารถทำเพิ่มได้นะครับมันต้องติดมาจาก ตัว NPC นะครับ เนี่ยมันหิวเร็วเนี่ย มันเดินเร็วก็จริงมันก็หิวเร็วด้วยมันก็ไม่เอาครับ
Staff are reminded to handle exhibits with professionalism, as well as their hands.
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน ลบๆออกไปครับหา option ดีๆ เนี่ยส่วนใหญ่ติดมาแค่1นะครับ มันมีติด2แหละแต่ว่าต้องใจเย็นๆหน่อย รอสักแป๊บหนึ่งได้เจอแน่ๆครับติด2แบบดีๆเนี่ยครับเดินเร็วเนี่ยได้ survey เอาครับคนนี้ มันมีแน่นอนครับคนที่ติด2มาแล้วแบบ skill สวยๆลบไปที่เอากันเลยไม่ใช้แน่นอน มี training เร็วเฉยๆครับ ลบเลย
Curses, curses, curses.
ลบออกไปเลยไม่ได้ใช้แน่นอน ไม่เอาแน่นอน ก็เอาออกไป
We've got things you can buy, and they're all absolutely awful.
มีแค่หนึ่งนะครับ มีกันหนึ่งไม่เอาอันนี้น่าสนเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยากได้ แค่มันมีติด training มาอยู่แล้ว training ไม่ค่อยจำเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม train เองได้ไม่เป็นไร มันค่า training มันเสียไม่เท่าไหร่ครับมันเสียไม่เยอะ เดี๋ยวมาจับปลาตรงนี้ก่อน ยังไม่เสร็จเลยเพิ่งจะขึ้นมานิดนึง เจ้าหน้าที่อ๋อนั่งอยู่ในห้องครับนึกว่าเดินหนีไปไหนละ เกมนี้ได้เงินแสนมาแป๊บเดียวหมดนะครับ ไม่ได้อยู่นานเลยเงินแสน เปิดแล้วแมป มีของสองอย่างนะครับน่าจะเป็นประเภท ไม่ใช่ป่าผมว่าไม่ใช่ป่า เฮ้ย small fish ว่ะ
Reminded that I'm not that familiar.
เดี๋ยวเอา Lion Head ยัดลงไปนะครับเป็นปลาประเภทไหนเนี่ย อ๋อ tropical นะครับ เขามี fresh food นะครับแต่ผมวางเฉยๆครับ แล้วก็ปลดออกนะครับ เอาปลาออกครับเดี๋ยวโดนกิน ออกก่อน แค่ปลด quest เฉยๆ Pescatarian Trial นะครับเดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องหาแผนที่ใช่ไหมเนี่ยมันอยู่ในแผนที่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ หรือไม่อยู่ อยู่ไหมไม่รู้นะแต่ว่าขอจับปลาก่อนได้ไหม Bone bank อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกซากปลานะครับน่าจะไม่ใช่ นี่ครับ Lost and Dead นะครับน่าจะเป็นโครงกระดูก นี่คนนี้ว่างแล้วครับจัดไป แต่ว่าไม่มี skill นี้นะครับ อ๋อรู้แล้ว ถ้าเกิดอยากได้ของดีๆนะครับต้องเปลี่ยนนะครับต้องมี survey ครับกับ อันเนี้ยสำรวจ ขุดค้นพื้นที่นะครับงั้นไม่เป็นไรไปเอามาก่อน ช่างมันนะ
Should be supervised at all times.
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนคนมาหาคนใหม่
That's the theory.
สอง skill ดีมาก
Good luck to our team departing on an expedition. I'm sure you'll need it.
นี่ รีช้านะครับ นี่หิวเร็วอีกแล้ว โอ้โหนี่ เอามาทำไมครับเดินก็ช้าหิวก็เร็ว โอ้ไม่มีอะไรดี ชีวิต ขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องได้ rapid 1นะครับแล้วก็ survey 1นะครับ ลง quest เมื่อกี้ดีมาก เจ้าหน้าที่ผมมีอยู่กี่คนแล้ววะเนี่ยเพียบแล้วเนี่ย17นะครับรวมแล้วคือ17นะครับ ต้องมา ดันเงินเดือนอีกนะครับ เงินเดือนไม่เป็นที่น่าพอใจ อันนี้ผมว่าต้องสงสัยต้องไปนอกรอบนะครับถึงจะผ่านทั้งหมดนะ วันนี้น่าจะผ่านไม่ หมด
Guests are reminded to visualize making a big donation.
อุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเป็นกองเบลเลอร์บล่าเลย
Thank you.
ลูกค้าเต็มไปหมด ไม่เดี๋ยวต้องไปหานะครับของที่ เอามาเรียงติดกำแพง อนาคตนะครับอาจจะต้องย้ายนะครับย้ายฮอหรือว่าอาจจะตีทะลุ
There's a crate on the helipad. Oh, and the expedition team have returned
เดิน มาเพื่อที่จะเป็นอีกตึกหนึ่ง แต่ยังไม่แน่ใจนะครับรอดูก่อน นะตอนนี้ยัง
safely.
ไม่ชัวร์
Also good news.
นะเอาปลามาลง ปลาประเภทเดียวกันนี่เมื่อกี้ ใช่ปะ ตัวเดียวกันเป๊ะเลย ตัวเดียวกันเป๊ะใส่ไปก่อนนะครับ <laughs> มาฟาร์มอันนี้เต็มๆไป ถ้าอย่างนั้น แค่เดินทางนานเฉยๆนะครับมีได้เงินกลับมาด้วย
The expedition team are leaving now.
นะเมื่อกี้เห็นแล้ว
Please say goodbye and good riddance.
เฮ้ย โจรนะครับโจร เดี๋ยวก่อนพอดก่อนเลย รปภ.ครับ มีโจรมาครับ มันก็ยังดีนะที่แบบมีโจรมาแล้วแจ้งเตือนไม่งั้นโอ้ยลำบาก
Announcement. Stolen exhibit has been retrieved from thieves. No one takes our stuff.
นะครับจับ เรียบร้อยครับโจร ไม่รอดนะฮะ <laughs> อันนี้ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าผมจะทำไงดีกับ พื้นที่เนี่ย แล้วเดี๋ยวทางโค้งตรงนี้มันเดินแล้วมันโล่งมากมันไม่มีอะไรเลยมันแบบว่างเปล่า ได้ซื้อแน่ๆครับตรงเนี้ยแต่ว่า นี่ครับต้องมี Tropical Fish อีก2ตัวนะฮะ รอก่อนเดี๋ยวกำลังทำตังอยู่แป๊บนึงนะ อันนี้ขอหายังไงก็ไม่ได้ครับรอบนี้ อย่างที่บอกครับเดี๋ยวต้องนอกรอบนะครับเพื่อไปปลดตรงนี้นะครับ ไปฟาร์ม Tropical Fish 2ตัว แต่ตรงนี้ก็จะได้ปลดด้วยเหมือนกันครับ ว่าเนี่ย donate ต้อง 50,000 เลยนะ คือ donate นี่คือเนี่ยครับ2ตัวนี้ชัดๆเลย Marine Life คือรอกันยาวๆครับ 50,000 ไม่ทันแน่นอน
Disinterested guests are reminded that not everything has to be a party, okay?
แล้วก็ แขก 35 คนนะครับ ให้ 3.5 ดาว 3.5 ดาวนี่ครับคือนี่ครับบนหัวกลมๆเนี่ยอย่างนี้3ดาว เนี่ย 3.5 อันนี้ก็ต้องรอครับให้คนเดินไปเดินมาแล้วได้ครับแล้วก็นี่ 75 คนนะครับให้ได้ความรู้จากที่นี่ไป 20 ซึ่งข้างหน้าก็อะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้ข้างหลัง อันนี้ก็แค่หา ปลาให้เกรดดีๆขึ้นนะครับไอ้ Flying Fish นี่มันดูว่ามันไม่ค่อยเข้ากับใครได้สักเท่าไหร่ มันใส่ตู้ได้ปะ มันเต็มแล้วครับ รอขายอย่างเดียวแล้วถ้างั้น แล้วก็รอ ขอดูเจ้าหน้าที่ก่อนนี่คนนี้ อันเนี้ยผมไม่ค่อยติดนะ ไอ้ slow เนี่ย รีตัวเองช้าเนี่ย เพราะว่า ไม่ค่อยได้เจ็บกลับมาครับผมให้ถือกระเป๋ายาไว้ทุกครั้ง เนี่ยเกือบดีแล้วนิดเดียว เอาดีไหมคนนี้
Sir Nigel Bickleworth on Two Point Radio.
แต่คนนี้ครับ นี่
And now, Sir Nigel Reviews.
training เร็วแล้วก็ เป็นไกด์ได้เอาดิครับ
Today I'll be discussing Whole Lotta Sticks,
แล้วเราก็ไปติด
the new all-in-one fragrance and lifestyle companion from Holistics.
option เมื่อกี้ ต้องใช้อะไรนะ survey กันเลยผิดนะครับ
The organic ingredients claim to complement your natural cadence,
survey ไม่ survey survey นะครับอะไรผิดไปครับติดเลยผิดไป ก่อน
whatever that means.
คนนี้ก็เลยผิดนะครับแต่ว่าเป็น
Right, here goes. How do I...
โบราณคดี นักโบราณ
My eyes! Oh, it burns! It burns!
ขอดู botany นะครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง กันนะสาย botany อยู่ไหนเอ่ย นี่สาย botany นะครับ แต่มันไม่บอกครับมันบอกให้ผมต้องลง botany อ๋อต้องมาดูนี่ครับ botany ใช่ไหม มันต้อง แค่เวลครับ ต้องการแค่เวลให้ถึง10นะครับ แต่ว่าไม่มีอะไร อันนี้นะครับ โอเคครับไม่มีอะไรครับ ไว้ก่อนยังไม่ตัดสินใจแล้วกัน
Guests lingering by the exit should make the jump and get on with their lives.
งั้นเราก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปหาปลาเหมือนเดิมนะครับ คนไหนเอ่ยเมื่อกี้ นี่ครับไปลงบ่อนะครับ ตอนนี้ลงบ่ออยู่ งั้นเราคนนี้ไปแล้วกันถ้างั้น แค่ไม่เจ็บกลับมาพอแค่นั้นนะ
The expedition team are departing now. I'm always so glad that I don't have to go.
เพราะว่าไม่มี skill อื่นๆนะครับที่จะ support การไปหาปลาที่นู่น พวกนี้ก็เต็มแล้วก็ขายไปแล้วกันเนอะ Flying Fish มันอยู่กับใครไม่ค่อยได้ครับไว้เดี๋ยวหาแล้วแบบว่าให้เกรดมันสูงๆปลาการ์ตูนก็เต็มแล้วฮะ เต็มแล้วปลาการ์ตูน ขายได้ครับ เป้า ได้เต็มหรือยังเต็มแล้วเหมือนกันครับ ขายไปเลยแล้วกันไม่รู้เก็บไว้ทำไม อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนนะเผื่อต้องลง quest นะครับ เผื่อต้องใช้เก็บไว้ก่อน ก็วันนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าอันนี้นะครับนี่ก็คือตาม quest หลักนะครับ ให้ได้2ดาวนะครับใน
Attention, guests feeling bored are reminded
2 พิพิธภัณฑ์ นี่คือผม ได้ที่นี่1
that they're not all that.
ดาวแล้วนะ เนี่ยครับเข้าดาวที่2ก็คือว่าเนี่ยครับ quest ที่ run อยู่ตอนนี้ จะพาผมไปดาวที่2นะครับ ครับไว้เดี๋ยวมาดู part หน้านะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปนอกรอบเก็บ quest ตรงนี้นะฮะ ให้เดี๋ยวมาดูกันว่า part หน้าจะเป็นยังไงต่อสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับคน เจอกันบ๊ายบายสวัสดีนะครับผม